สวัสดีทุกคนค่ะ และฉันตื่นเต้นมากที่จะแบ่งปันเนื้อหาที่น่าสนใจนี้กับทุกคนไม่ว่าคุณจะเข้ามาชมเป็นครั้งแรกหรือเป็นแฟนคลับประจำก็ขอบคุณมากๆนะคะ ช่องนี้สร้างขึ้นเพื่อเชื่อมโยงกับทุกคนมอบแรงบันดาลใจและทำให้ทุกคนรู้สึกดีขึ้นเมื่อจบการชม ก่อนที่เราจะเริ่มต้นเนื้อหาที่น่าตื่นเต้นนี้ฉันมีคำขอเล็กๆ อยากให้ทุกคนกดไอคอนระฆังใต้วิดีโอเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่เราเตรียมไว้ให้ ข้อความ กดระฆัง หรือข้อความเชิญชวนอื่นๆ ผู้ดำเนินรายการ และอย่าลืมนะทุกไลค์คอมเมนต์และการแชร์จะช่วยให้เราเติบโตและสามารถส่งมอบเนื้อหาที่ดีๆให้กับคนจำนวนมากขึ้นถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เรื่องราวของเสี่ยโบ๊ทและพราวฟ้า ความเครียดจากกระแสสังคมและการปกป้องครอบครัว ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาประเด็นที่เกิดขึ้นในสังคมออนไลน์ได้สร้างความตึงเครียดให้กับครอบครัวของเสี่ยโบ๊ท เพชรยินดีและภรรยาของเขา พราวฟ้า การัญชิดาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรายการ โหนกระแส นำประเด็นเรื่อง โตโน่ มาเป็นหัวข้อการถกเถียงซึ่งทำให้ครอบครัวของพวกเขาต้องเผชิญกับคำถามและแรงกดดันมากมาย หนึ่ง ความเดือดร้อนจากกระแสสังคม เสี่ยโบ๊ทได้ออกมาโพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นว่า โหนกระแสวันนี้ทำให้บ้านผมเดือดร้อนครับโหนกระแส แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกไม่สบายใจและความกังวลที่ครอบครัวของเขาต้องเผชิญจากการถูกพาดพิงในประเด็นสาธารณะแม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงก็ตามแต่คำถามและคอมเมนต์จากชาวเน็ตกลับเข้ามาถามถึงความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ภายในครอบครัวจนทำให้เขาและภรรยาต้องเผชิญกับความกดดันอย่างมาก สอง พราวฟ้า ความพยายามในการปกป้องชีวิตส่วนตัว ในคลิปที่แชร์ออกมาพราวฟ้าภรรยาของเสี่ยโบ๊ทกำลังนั่งดูรายการ โหนกระแส ซึ่งมีการพูดถึงประเด็นเรื่อง โตโน่ และไมค์ซึ่งเป็นประเด็นที่สร้างความสนใจในสังคมอย่างมากในระหว่างที่ดูรายการเธอได้แสดงความคิดเห็นว่า ถ้าเราโปร่งใสเราไม่ต้องกลัวเราดันมีประเด็น ดี เอ็ม ไงสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของตัวเองและครอบครัวแต่ในขณะเดียวกันก็ยอมรับว่ามีคำถามและข้อสงสัยจากชาวเน็ตที่เข้ามาทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ สาม เสี่ยโบ๊ท การปกป้องและลดความเครียด ในคลิปเดียวกันเสี่ยโบ๊ทได้พยายามปลอบและแนะนำภรรยาของเขาโดยบอกว่า เอาดีๆเธอดูต้องแยกแยะนี่เรื่องของเขาดูเพื่อความบันเทิงอย่าไปดูเพื่อชีวิตจริงแสดงให้เห็นถึงความพยายามของเขาในการปกป้องภรรยาและลดความเครียดที่เกิดขึ้นจากการถูกพาดพิงในประเด็นสาธารณะนอกจากนี้เขายังแสดงความรู้สึกไม่พอใจต่อรายการที่อาจทำให้ครอบครัวของเขาต้องเผชิญกับคำถามและแรงกดดันที่ไม่จำเป็นนอ สี่ ผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน จากภาพที่ให้มาสามารถสังเกตได้ว่าพราวฟ้ามักจะใช้ชีวิตในแบบที่สงบและเรียบง่ายเช่นการนั่งทานอาหารอย่างมีความสุขหรือการใช้เวลาในบรรยากาศที่ผ่อนคลายซึ่งเป็นสิ่งที่เธอพยายามรักษาไว้ แต่ในขณะเดียวกันการถูกพาดพิงในประเด็นสาธารณะก็ทำให้เธอต้องเผชิญกับความกดดันและความกังวลบางอย่างแม้ว่าจะพยายามมองโลกในแง่ดีและใช้ชีวิตตามปกติก็ตาม ห้า บทเรียนจากเหตุการณ์นี้
และตอนนี้ อยู่ในช่วงเวลาที่กำลังรักษาจิตใจกันอยู่ทั้งสองคนตอนแรกก็เป็นกังวลอยู่ว่าเขาจะเข้าใจไหม
เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบที่สังคมออนไลน์และกระแสสังคมสามารถสร้างได้ต่อชีวิตส่วนตัว
หรือเขาอาจจะคิดเหมือน
ให้เห็นถึง
ของคน
ชาวเน็ตบาง
ผลกระทบที่สังคม
ทั่วไปแม้ว่าจะไม่ได้
คนก็ได้ว่า
ออนไลน์
เดินทางเยอะหรือ
เกี่ยวข้องโดยตรงก็ตาม
และกระแสสังคม
เปล่า
หาก
ดูแล
สามารถสร้าง
ไม่มีการ
ตัวเองไม่
ได้ต่อ
ควบคุม
ดีหรือ
ชีวิต
หรือกรอง
เปล่า
ส่วนตัวของ
ข้อมูลที่เหมาะ
ก็อยากจะ
คนทั่ว
สม
บอกว่า
ไป
คำถาม
ไม่ได้เกิด
แม้ว่า
และข้อ
จากเรา
จะไม่ได้
สงสัยจากชาว
ทั้งสองคนเลย
เกี่ยวข้องโดยตรง
เน็ตอาจกลาย
เป็นที่ตัว
ก็ตาม
เป็นแรงกดดันที่ทำให้ครอบครัวต้องเผชิญกับความเครียดและอารมณ์ลบได้
น้องเองไม่แข็งแรง แต่พราวเองก็แอบรู้สึกผิดแหละเพราะมันก็มีช่วงที่พราวเครียดด้วย
เสี่ยโบ๊ท และ
แทนที่พราว
พราวฟ้าเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการปกป้องชีวิตส่วนตัวและครอบครัวจากผลกระทบของกระแสสังคมแม้ว่าจะต้องเผชิญกับคำถามและแรงกดดันมากมายแต่พวกเขาก็ยังคงพยายามรักษาความสงบและความสุขในชีวิตประจำวันซึ่งเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การเคารพและเข้าใจจากทุกฝ่าย
จะได้มีความสุขกับน้องอย่างเต็มที่เราก็สู้ในแบบของเราสุดๆแล้ว เราพยายามให้น้องเขาอยู่กับเรานานที่สุดแล้ว
สวัสดีทุกคนค่ะและฉันตื่นเต้นมากที่จะแบ่งปันเนื้อหาที่น่าสนใจนี้กับทุกคนไม่ว่าคุณจะเข้ามาชมเป็นครั้งแรกหรือเป็นแฟนคลับประจำก็ขอบคุณมากๆนะคะช่องนี้สร้างขึ้นเพื่อเชื่อมโยงกับทุกคนมอบแรงบันดาลใจและทำให้ทุกคนรู้สึกดีขึ้นเมื่อจบการชม ก่อนที่เราจะเริ่มต้นเนื้อหาที่น่าตื่นเต้นนี้ฉันมีคำขอเล็กๆอยากให้ทุกคนกดไอคอนระฆังใต้วิดีโอเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่เราเตรียมไว้ให้ ข้อความกดระฆังหรือข้อความเชิญชวนอื่นๆผู้ดำเนินรายการ และอย่าลืมนะทุกไลค์คอมเมนต์และการแชร์จะช่วยให้เราเติบโตและสามารถส่งมอบเนื้อหาที่ดีๆให้กับคนจำนวนมากขึ้นถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เรื่องราวของเสี่ยโบ๊ทและพราวฟ้าความเครียดจากกระแสสังคมและการปกป้องครอบครัว ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาประเด็นที่เกิดขึ้นในสังคมออนไลน์ได้สร้างความตึงเครียดให้กับครอบครัวของเสี่ยโบ๊ท เพชรยินดีและภรรยาของเขาพราวฟ้า การัญชิดาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรายการโหนกระแส นำประเด็นเรื่องโตโน่มาเป็นหัวข้อการถกเถียงซึ่งทำให้ครอบครัวของพวกเขาต้องเผชิญกับคำถามและแรงกดดันมากมาย หนึ่ง ความเดือดร้อนจากกระแสสังคม เสี่ยโบ๊ทได้ออกมาโพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นว่าโหนกระแสวันนี้ทำให้บ้านผมเดือดร้อนครับโหนกระแสแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกไม่สบายใจและความกังวลที่ครอบครัวของเขาต้องเผชิญจากการถูกพาดพิงในประเด็นสาธารณะแม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงก็ตามแต่คำถามและคอมเมนต์จากชาวเน็ตกลับเข้ามาถามถึงความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ภายในครอบครัวจนทำให้เขาและภรรยาต้องเผชิญกับความกดดันอย่างมาก สอง พราวฟ้าความพยายามในการปกป้องชีวิตส่วนตัว ในคลิปที่แชร์ออกมาพราวฟ้าภรรยาของเสี่ยโบ๊ทกำลังนั่งดูรายการ โหนกระแส ซึ่งมีการพูดถึงประเด็นเรื่อง โตโน่และไมค์ซึ่งเป็นประเด็นที่สร้างความสนใจในสังคมอย่างมากในระหว่างที่ดูรายการเธอได้แสดงความคิดเห็นว่า ถ้าเราโปร่งใสเราไม่ต้องกลัวเราดันมีประเด็น ดี เอ็ม ไง สะท้อนถึงความเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของตัวเองและครอบครัวแต่ในขณะเดียวกันก็ยอมรับว่ามีคำถามและข้อสงสัยจากชาวเน็ตที่เข้ามาทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ สาม เสี่ยโบ๊ท การปกป้องและลดความเครียด ในคลิปเดียวกันเสี่ยโบ๊ทได้พยายามปลอบและแนะนำภรรยาของเขาโดยบอกว่า เอาดีๆเธอดูต้องแยกแยะนี่เรื่องของเขาดูเพื่อความบันเทิงอย่าไปดูเพื่อชีวิตจริงแสดงให้เห็นถึงความพยายามของเขาในการปกป้องภรรยาและลดความเครียดที่เกิดขึ้นจากการถูกพาดพิงในประเด็นสาธารณะนอกจากนี้เขายังแสดงความรู้สึกไม่พอใจต่อรายการที่อาจทำให้ครอบครัวของเขาต้องเผชิญกับคำถามและแรงกดดันที่ไม่จำเป็นนอ สี่ ผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน จากภาพที่ให้มาสามารถสังเกตได้ว่าพราวฟ้ามักจะใช้ชีวิตในแบบที่สงบและเรียบง่ายเช่นการนั่งทานอาหารอย่างมีความสุขหรือการใช้เวลาในบรรยากาศที่ผ่อนคลายซึ่งเป็นสิ่งที่เธอพยายามรักษาไว้
และตอนนี้ อยู่ในช่วงเวลาที่กำลังรักษาจิตใจกันอยู่ทั้งสองคนตอนแรกก็เป็นกังวลอยู่ว่าเขาจะเข้าใจไหม หรือเขาอาจจะคิดเหมือนชาวเน็ตบางคนก็ได้ว่า เดินทางเยอะหรือเปล่า ดูแลตัวเองไม่ดีหรือเปล่าก็อยากจะบอกว่าไม่ได้เกิดจากเราทั้งสองคนเลย
แต่ในขณะเดียวกันการถูกพาดพิงในประเด็นสาธารณะก็ทำให้เธอต้องเผชิญกับความกดดันและความกังวลบางอย่างแม้ว่าจะพยายามมองโลกในแง่ดีและใช้ชีวิตตามปกติก็ตาม
เป็นที่ตัวน้องเองไม่แข็งแรง แต่พลาวเองก็แอบรู้สึกผิดแหละ เพราะมันก็มีช่วงที่พลาวเครียดด้วย แทนที่พลาวจะได้มีความสุขกับน้องอย่างเต็มที่เราก็สู้ในแบบของเราสุดๆแล้ว
ห้าบทเรียนจากเหตุการณ์นี้ เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบที่สังคมออนไลน์และกระแสสังคมสามารถสร้างได้ต่อชีวิตส่วนตัวของคนทั่วไปแม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงก็ตามหากไม่มีการควบคุมหรือกรองข้อมูลที่เหมาะสมคำถามและข้อสงสัยจากชาวเน็ตอาจกลายเป็นแรงกดดันที่ทำให้ครอบครัวต้องเผชิญกับความเครียดและอารมณ์ลบได้
เราพยายามให้น้องเขาอยู่กับเรานานที่สุดแล้ว
เสี่ยโบ๊ทและพราวฟ้าเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการปกป้องชีวิตส่วนตัวและครอบครัวจากผลกระทบของกระแสสังคมแม้ว่าจะต้องเผชิญกับคำถามและแรงกดดันมากมายแต่พวกเขาก็ยังคงพยายามรักษาความสงบและความสุขในชีวิตประจำวันซึ่งเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การเคารพและเข้าใจจากทุกฝ่าย หนึ่ง ประเด็นเรื่องโตโน่และผลกระทบต่อครอบครัวของเสี่ยโบ๊ท เรื่องราวเริ่มต้นจากการที่รายการโหนกระแส นำประเด็นเรื่องโตโน่มาเป็นหัวข้อในการถกเถียงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไมค์อดีตแฟนสาวของโตโน่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวในอดีตซึ่งกลายเป็นประเด็นที่สร้างความสนใจในสังคมออนไลน์อย่างมาก แม้ว่าครอบครัวของเสี่ยโบ๊ทและพราวฟ้าจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับประเด็นนี้ แต่กระแสสังคมกลับพาดพิงถึงพวกเขาโดยเฉพาะคำถามและข้อสงสัยที่ชาวเน็ตถามเข้ามาผ่านทางโซเชียลมีเดียเช่นการถามถึงความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ภายในครอบครัวจนทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับความกดดันและความเครียด สอง คลิปที่เสี่ยโบ๊ทโพสต์ เสี่ยโบ๊ทเพชรยินดีสามีของพราวฟ้าการัญชิดาได้ออกมาโพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นว่า โหนกระแสวันนี้ทำให้บ้านผมเดือดร้อนครับโหนกระแส แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกไม่สบายใจและความกังวลที่ครอบครัวของเขาต้องเผชิญจากการถูกพาดพิงในประเด็นสาธารณะ ในคลิปนี้พราวฟ้าภรรยาของเสี่ยโบ๊ทกำลังนั่งดูรายการโหนกระแส ซึ่งมีการพูดถึงประเด็นเรื่องโตโน่และไมค์ซึ่งเป็นประเด็นที่สร้างความสนใจในสังคมอย่างมากในระหว่างที่ดูรายการเธอได้แสดงความคิดเห็นว่า พราวฟ้า ถ้าเราโปร่งใสเราไม่ต้องกลัวเราดันมีประเด็น ดี เอ็ม ไง สะท้อนถึงความเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของตัวเองและครอบครัวแต่ยอมรับว่ามีคำถามและข้อสงสัยจากชาวเน็ตที่เข้ามาทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ เสี่ยโบ๊ทเอาดีๆเธอดูต้องแยกแยะนี่เรื่องของเขาดูเพื่อความบันเทิงอย่าไปดูเพื่อชีวิตจริง เขาพยายามปลอบและแนะนำภรรยาของเขาโดยบอกให้แยกแยะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนอื่นควรดูเพื่อความบันเทิงไม่ควรให้กระทบกับชีวิตจริงของครอบครัว สาม ความเครียดและความพยายามในการปกป้อง ในคลิปเสี่ยโบ๊ทได้แสดงความรู้สึกไม่พอใจต่อรายการที่อาจทำให้ครอบครัวของเขาต้องเผชิญกับคำถามและแรงกดดันที่ไม่จำเป็นโดยระบุว่า เสี่ยโบ๊ทโหนกระแสวันนี้ผมขอเรียกร้องเป็นโหนกระแสที่ไม่สร้างความปลอดภัยให้กับชีวิตครอบครัวเลยผมนั่งดูมากับเขาเนี่ยถึงตอนนี้เขาถามผมไม่หยุดเลยถามทุกคำถามประเด็นบ้านแตก สะท้อนถึงความกังวลที่ครอบครัวของเขาต้องเผชิญกับคำถามและแรงกดดันที่เกิดจากการถูกพาดพิงในประเด็นสาธารณะ พราวฟ้าแม้จะพยายามมองโลกในแง่ดีและใช้ชีวิตตามปกติแต่เธอก็ยังคงรู้สึกกังวลและอยากทราบความคิดเห็นของผู้ชายอาจหมายถึงความคิดเห็นของชาวเน็ตซึ่งทำให้เสี่ยโบ๊ทรู้สึกอึดอัดเพราะเขาไม่อยากตอบคำถามที่อาจนำไปสู่การสร้างประเด็นใหม่ สี่ ภาพที่สะท้อนชีวิตประจำวัน จากภาพที่ให้มาสามารถสังเกตได้ว่าพราวฟ้ามักจะใช้ชีวิตในแบบที่สงบและเรียบง่ายเช่น ภาพแรก พราวฟ้าและเสี่ยโบ๊ทกำลังยืนใกล้กันในบรรยากาศที่อบอุ่นพร้อมเงาของทารกในครรภ์ อัลตราซาวด์ แสดงถึงความสุขและความหวังในอนาคตของครอบครัว ภาพที่สอง พราวฟ้ากำลังนั่งทานอาหารอย่างมีความสุขหรือใช้เวลาในบรรยากาศที่ผ่อนคลายสะท้อนถึงความพยายามในการรักษาความสงบและความสุขในชีวิตประจำวัน อย่างไรก็ตามการถูกพาดพิงในประเด็นสาธารณะก็ทำให้เธอต้องเผชิญกับความกดดันและความกังวลบางอย่างแม้ว่าจะพยายามมองโลกในแง่ดีและใช้ชีวิตตามปกติก็ตาม ห้า บทเรียนจากเหตุการณ์นี้ เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบที่สัตว์งอคมออนไลน์และกระแสสัตว์งอคมสามารถถอสอร้างได้ต่อชีวิตส่วนตัวของคนทั่วไปแม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงก็ตามหากไม่มีการควบคุมหรือกรองข้อมูลที่เหมาะสมคำถามและข้อสงสัยจากชาวเน็ตอาจกลายเป็นแรงกดดันที่ทำให้ครอบครัวต้องเผชิญกับความเครียดและอารมณ์ลบได้
และตอนนี้ อยู่ในช่วงเวลาที่กำลังรักษาจิตใจกันอยู่ทั้งสองคนตอนแรกก็เป็นกังวลอยู่ว่าเขาจะเข้าใจไหม หรือเขาอาจจะคิดเหมือนชาวเน็ตบางคนก็ได้ว่า เดินทางเยอะหรือเปล่า ดูแลตัวเองไม่ดีหรือเปล่าก็อยากจะบอกว่าไม่ได้เกิดจากเราทั้งสองคนเลย เป็นที่ตัวน้องเองไม่แข็งแรง แต่พลาวเองก็แอบรู้สึกผิดแหละ เพราะมันก็มีช่วงที่พลาวเครียดด้วย
นอกจากนี้ยังเป็นบทเรียนสำหรับสื่อและรายการต่างๆในการนำเสนอประเด็นสาธารณะโดยควรมีการคำนึงถึงผลกระทบต่อชีวิตส่วนตัวของบุคคลที่อาจถูกพาดพิงรวมถึงการหลีกเลี่ยงการสร้างความกดดันหรือความไม่สบายใจให้กับครอบครัวที่ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรง
แทนที่พลาว จะได้มีความสุขกับน้องอย่างเต็มที่ เราก็สู้ในแบบของเราสุดๆแล้ว เราพยายามให้น้องเขาอยู่กับเรานานที่สุดแล้ว
สรุป เสี่ยโบ๊ทและพราวฟ้าเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการปกป้องชีวิตส่วนตัวและครอบครัวจากผลกระทบของกระแสสังคมแม้ว่าจะต้องเผชิญกับคำถามและแรงกดดันมากมายแต่พวกเขาก็ยังคงพยายามรักษาความสงบและความสุขในชีวิตประจำวันซึ่งเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การเคารพและเข้าใจจากทุกฝ่าย